หลักการเก็บเมล็ดพันธุ์ถั่วลิสงไว้ใช้เอง ถั่วลิสงเป็นเมล็ดพืชน้ำมัน เมื่ออยู่ในสภาพที่มีความชื้นสูง มักทำให้เมล็ดเสื่อมความงอกอย่างรวดเร็ว ปัจจุบันเมล็ดพันธุ์ถั่วลิสงคุณภาพดี ที่ผลิตโดยทางราชการและเอกชน ยังมีไม่เพียงพอต่อความต้องการ เกษตรกรจึงควรรู้จักวิธีเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้เอง เพื่อเป็นหลักประกันว่ามีเมล็ดพันธุ์สำหรับเพาะปลูกในฤดูต่อไป เริ่มต้นให้ถูก ปลูกด้วยเมล็ดพันธุ์ดี ถั่วลิสงเป็นพืชน้ำมัน จึงไม่ควรเก็บเมล็ดพันธุ์ในสภาพอากาศร้อนชื้น เพราะอาจทำให้เมล็ดเสื่อมความงอกได้อย่างรวดเร็ว การปฏิบัติที่ถูกต้องจะช่วยให้สามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้ในฤดูถัดไปได้ ควรเลือกเมล็ดพันธุ์ถั่วลิสงที่มีคุณภาพดี มีความงอกและความแข็งแรงสูง ช่วยให้เก็บไว้ได้ง่ายและนานขึ้น เมล็ดพันธุ์ถั่วลิสงที่มีคุณภาพดี ควรมาจากแหล่งผลิตที่มีการปฏิบัติดูแลรักษาที่ดี ขั้นตอนการเตรียมเมล็ดพันธุ์ถั่วลิสงก่อนการเก็บไว้ใช้เอง ทำได้โดย เก็บเกี่ยวทันทีเมื่อฝักแก่เต็มที่อายุประมาณ 95-125 วัน หรือสังเกตเปลือกฝักด้านในเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลดำมากกว่า 70-80% ควรปิดฝักทิ้งทันที หากไม่สามารถปิดฝักทิ้งได้ทันที ควรวางให้ฝักถั่วขึ้นด้านบน และไม่ควรกองไว้นานเกิน 3 วัน เพราะอาจเกิดเชื้อราทำให้เมล็ดเสื่อมความงอกได้ การปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์ถั่วลิสง ตากลดความชื้นให้เหลือ 7% หมั่นพลิกกลับฝักให้ได้รับแสงแดดทั่วถึง ไม่ควรตากนานเกิน 10 วัน จากนั้นทำความสะอาด คัดฝักที่ไม่สมบูรณ์ เมล็ดแตกหัก หรือมีโรคแมลงทำลายออก โดยการคัดด้วยมือ ฝัด ร่อน หรือใช้เครื่องจักร ทดสอบคุณภาพของเมล็ดพันธุ์ถั่วลิสงอย่างง่ายก่อน แล้วเลือกเก็บเฉพาะกระสอบที่มีคุณภาพดีที่สุดเท่านั้น 1. นำเมล็ดพันธุ์ไปเพาะในกระบะทรายเปียกหมาดๆ 2. กลบเมล็ดและปิดฝากล่อง วางในที่อากาศถ่ายเทไม่ร้อนเกินไป 5-10 วัน 3. นับความงอกไม่น้อยกว่า 75% 4. ตรวจสภาพต้นกล้า ควรทำการทดสอบความงอกก่อนนำไปปลูก หากพบว่ามีการพักตัว ต้องใช้สารอีทีฟอน 48% ประมาณ 2 มิลลิลิตร ละลายน้ำ 1 ลิตร คลุกเมล็ดทิ้งไว้ 1 วันก่อนเพาะ เพื่อทำลายการพักตัว วิธีการเก็บเมล็ดพันธุ์ถั่วลิสงในกระสอบป่าน 1. เก็บเมล็ดพันธุ์ถั่วลิสงไว้ทั้งฝักในกระสอบป่าน วางไว้ในที่ร่มบนพื้นยกสูง อย่างน้อย 15 เซนติเมตร อากาศถ่ายเทได้สะดวก ไม่ร้อนชื้นอบอ้าว 2. ไม่วางใกล้กับปุ๋ยและสารเคมี เพราะอาจมีการถ่ายเทความชื้นสู่กองเมล็ดพันธุ์ได้ 3. ทำให้เมล็ดพันธุ์แห้งอยู่เสมอ และนำออกผึ่งแดดเป็นครั้งคราว เมื่อถึงฤดูเพาะปลูกจึงกระเทาะเมล็ดจากฝัก คลุกปุ๋ยชีวภาพไรโซเบียม และสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชก่อนปลูกในแปลง วิธีการเก็บเมล็ดพันธุ์ถั่วลิสงจำนวนไม่มาก หากมีเมล็ดพันธุ์จำนวนไม่มาก อาจเก็บในรูปเมล็ดที่กระเทาะแล้ว ควรลดความชื้นให้แห้งเป็นพิเศษก่อนบรรจุ ปิดภาชนะบรรจุให้สนิท ป้องกันความชื้นสูงเข้าไปด้านใน ภาพตัวอย่างภาชนะบรรจุ เช่น ถุงพลาสติกหนา ขวด หรือถังที่มีฝาปิดขันเกลียวแน่น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตร ดังนี้ ศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชขอนแก่น หมายเลขโทรศัพท์ 043261504 กองวิจัยพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืช กรมวิชาการเกษตร หมายเลขโทรศัพท์ 029407129